เอาเลย
สวัสดีครับลูกค้าตัวเตารีดอัดโลโก้ตัวนี้เป็นยี่ห้อคาชิมะนะครับวิธีการใช้งานก็คือเสียบปลั๊กแต่ผมแนะนำให้เสียบปลั๊กโดยบ้านโดยตรงไม่ต้องใช้ปลั๊กพ่วงอย่างนี้ครับอันตราย หรือว่าเราต่อเข้า safety เข้าไอ้นี่บ้านโดยตรงก็ได้สวิตช์เปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้สวิตช์เปิดปิด ตัวนี้ เดี๋ยวนะผมลองตัวนี้มันต้องเอาตัวนี้ขึ้นก่อน ตัวนี้เป็นตัว วัดความร้อนมันนะครับ ผมเพิ่มความร้อน ผมจะตั้งไว้ที่100ตัวนี้เป็นตัวทับ เวลาทับว่าเราจะใช้กี่วินาทีนี่นะครับ เราเพิ่มเอา ถ้า ตัวนี้มันจะขึ้น27มันจะไล่ไปจนถึงเลขที่เราตั้งไว้ถึงเลข100พอถึงเลข100เราถึงใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าถึง100แล้ว เราติดโลโก้มันไม่ติดเราก็เพิ่มความร้อนขึ้นไปอีกสัก110นี่ครับเพิ่มไป110แล้วก็ถ้าถึง110แล้วโลโก้มันติดไม่ค่อยดีเราก็เพิ่มเวลาเอาเป็น15วิก็ได้ หรือว่า10วิแต่จนมาตรฐานเขาจะตั้งไว้10วิ พอถึง ตัวนี้ถึงเลข100สมมติตัวนี้ถึงเลข100นะครับ เพราะว่าถ้ามันรอมันจะนานหน่อย ถ้าเราจะทับก็ตัวนี้เป็นแผ่นรอง แล้วก็ตัวผ้าใส่แล้วก็โลโก้ทับไปเราก็กดตัวนี้ลงเลยครับ นี่ครับ กดไปเห็นไหมครับ เลขมันจะนับถอยหลัง แล้วมันจะมีเสียงดังติ๊กให้เราเราก็ยกขึ้นได้เลย นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะตั้งมันจะเลื่อน10เหมือนเดิม ส่วนตัวนี้เป็นตัวทับโลโก้ ถ้าเราหมุนตัวหมุนลง ทำให้ตัวแขนตัวเนี้ย มันจะทับให้แน่นขึ้นนี่นะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะไล่ลง เราตั้งไว้อยู่เลข10นี่ครับ มันจะติ๊กมันก็จะกลับมา แล้วก็ยกขึ้น เราเอาผ้าเอาตัวงานเราออก ได้ ใช้งานง่ายๆครับรุ่นนี้ ก็จำไว้ก็ตัวนี้เป็นความร้อน ของ อุณหภูมิ ตัวนี้ความตั้งเวลาของการทับตัว ชิ้นงาน ก็มีประมาณนี้ครับผม